ลืมอะไรไหม
ลืมหอมแก้ม
ไม่ใช่ของเออ เอายัง เอายังเพื่อแฟนเพลง
ขอหอมได้ไหมครับบอส
ตัวแทนใครนะ
ตัวแทนแม่เล็กแบงโซครับ
อาคิอะไรเงี้ยนะ
แล้วก็พี่นภา
สองที
สองที่เหรอ อ๋อสองที่เอาคนละเดี๋ยวมันหนักเดี๋ยวมันหนักซ้ายไง
เออเอาโอเคนี
ขอบคุณพี่เล็ก่แบนโซแล้วก็ใครนะ
พี่นภาครับ
พี่อาถาด้วยนะครับ
โอ
ที่แบบ
้
ส่งน้องเป็นตัวแทนด้วย
อ่า
เออ เพื่อนหลายเด้อเดี๋ยวน้องจะมาเต้นนะห้ารอ
ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้
ผู้สาวหลายที่มาเล่น
เย็นนี้ สบายใจไหมครับบอสบวงสรวงเลยเด้
บอล่ะเลือกผู้ใดได้เปิดวงก่อน
เอาจักล้านเอาจักล้าน
ได้เล่นก่อน ขอวันนี้ขอบัตรสองหมื่นไป
สองหมื่นสองหมื่นใบ เอาให้ฮอดสองหมื่นใบเด้อพี่น้องเด้อ
ในระหว่างนี้เรา เออ
ซอยกันเด้อ
แมนฮอน
เอาให้ซอยฮอดสองหมื่นใบนี่ บอสขอร้องมาแล้วนะ นี่หลวงพี่มานั่งให้กำลังใจว่าหลวงพี่มาถ่ายเฮ็ดพิธีรีตองให้คือกันเนาะ เอาให้ฮอดสองหมื่นใบเด้อพี่น้องเด้อ นะรออยู่เด้อรออยู่เด้อ เอาจวดเด้อพี่น้องเด้อบวงสรวงเรียบร้อยเด้อครับเด้อเอา